สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันคมพันธุ์จะทำไก่ทอดกรอบสมุนไพรแล้วก็น้ำจิ้มสามรสมาเบิ้งเลยเด้อค่ะเพื่อนพี่น้อง ขั้นตอนแรกก็เอาพริกสดใส่ลงไป แล้วก็ ใส่น้ำปลา น้ำปลากับผงนัวนิดนึง อันนี้ก็น้ำไอ้ อะไรนะน้ำมะนาว น้ำมะนาวอันนี้น้ำเชื่อมด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะน้ำเชื่อม เพราะว่าสามรสเนี่ยจะต้องมี เปรี้ยว เปรี้ยวหวานแล้วก็เค็ม นะคะ น้ำจิ้ม ไก่ ทอดกรอบสมุนไพรน้ำจิ้มสามรสนี่ค่ะ ปึ๊บเอา หอมใส่เลย อันนี้ก็หอมกับผักชีหอม นี่ค่ะ วันนี้ได้น้ำเอ่อ ได้น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมสำเร็จรูป นี่ค่ะ แซ่บแซ่บเลยนะคะพี่น้อง แซ่บอย่าบอกใครเลย เดี๋ยวคมพันตักออกไปชิมข้างนอกก่อนนะคะ เปรี้ยวหวาน ขอน้ำปลาอีกนิดนึง น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ อืม น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความอร่อย พี่พี่รีบน้ำม่วงมาสิ
น่าจะหมดแล้ว
มีไหม
ไม่มีตลาดก็ไม่มี
นะ วันนี้ไม่มีมะม่วงนะ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะเราก็ใส่ตามสภาพเราเนาะ
ขอคานขอคานก็ไม่เห็นมัน
ใช่ไหม
อืม
โอคานก็ไม่มี
ไม่มี
ช่วงช่วงไม่มีมะม่วงก็ไม่มี ไม่มีเหมือนกันเลย
มีแต่มะม่วงมะม่วงสุก
มีแต่มะม่วงเลยนะ
มะม่วงสุก
เหรอ
อืม มะม่วงสุกอะไรข้าวเหนียวมะม่วง
เติมน้ำตาลทรายนิดนึง
เจ้าเก่านะ
เหรอ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม แต่ว่ามะม่วงดิบไม่มี
เอาละค่ะเสร็จแล้วค่ะใส่ต้นหอมลงไป เรียบร้อยค่ะ รสแซ่บแล้วค่ะน้ำจิ้มไก่ สามรสสมุนไพร มาเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยเลย แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยเด้อค่ะ ได้สองถ้วย เสียดายไม่มีมะม่วงเนาะ ถ้ามีมะม่วงแล้วจะ เลิศเลยค่ะ จะเลิศกว่านี้อีกถ้าเรามีมะม่วง อันนี้เราก็เอาออกใบใบผักชี ชีหอมที่มาจาก โรงเรียนหลังโรงเรียน นี่ค่ะ ใส่